กลับมาหนาวอีกวันนะคะฝนตกด้วยลมด้วยนะคะ กลับมาหนาวอีกวันนะคะฝนตกด้วยลมด้วยนะคะ ทีแรกคิดว่าจะหมดหนาวแล้วนะคะแต่ ฝนมาอีกลมมาอีกทำให้หนาวนะคะเดี๋ยววันนี้มีภารกิจที่จะต้องเข้าในเมืองเดี๋ยวตามป้านิตไปดูว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวจะเข้าไปที่ห้างนี้นะคะ คือ ห้างเมนาดซึ่งก็เป็นเหมือนกับห้างเมืองไทย ทุก ห้างนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ ป้านิตมาถึงที่ขาย ดอกไม้แล้วนะคะ แต่ว่าอากาศหนาวมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าป้านิตจะได้อะไรบ้าง
ส่วนคุณลุงเขาก็ไปเดินหาไม้นะคะเพื่อที่จะ เอาไปทำบล็อก ใส่ใน ท้ายรถกระบะนะคะ
ออกจากห้างเมนาดมาแล้วนะคะปรากฏว่าไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าออกไปดูดอกไม้ก็หนาวมากนะคะ อากาศยังหนาวอยู่แบบนี้ไม่สามารถที่จะ เพาะปลูกลงกระถางได้นะคะเพราะว่าตอนกลางคืนมันยัง หนาวอยู่ก็คือแค่ 1-2 องศาในตอนกลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ ต้นไม้ดอกไม้ที่เราซื้อไปนั้นมันเฉาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็รออบอุ่นอีกหน่อยนะคะส่วนคุณลุงก็ ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเหมือนกันนะคะคุณลุงไปหาไอ้เจ้า ที่เคลือบไม้อะค่ะ เขาเรียกว่าสเตนสำหรับเคลือบไม้อะนะคะ ก็ ไม่มี สีที่ต้องการนะคะแล้วลุงก็ไปดูไม้ที่จะเอามาทำบล็อก ก็ปรากฏว่าไม่มีขนาดไม่มีไซส์ที่ลุงต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวตามไปดูอีกว่าจะไปที่ไหนกัน กำลัง มุ่งหน้าไปที่ เลคแห่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะหลงทางก่อนหรือเปล่า ผมเผ้าก็พรุงพรังหน่อยนะคะ เพราะว่า ลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ ไปไม่ถึงสปริงเล็ก เดี๋ยวจะแก้ตัวทีหลังนะคะ ให้ชม ทุ่งดอกวัชพืชนะคะ เป็นสีม่วงไว้หมดเลย สวยงามจริงๆนะคะ ไปไม่ถึงสปริงเล็กค่ะหลงทางนะคะ แต่ก็ได้มาเจอทุ่งดอกหญ้าตรงนี้ สวยงามมากๆค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ฟาร์มนี้ทั้งฟาร์มเลยนะคะ เต็มไปด้วยดอกวัชพืชตัวนี้ เป็นสีม่วงไปหมดเลยค่ะ สวยงามจริงๆสวยงามไหมคะ สวยงามจริงๆเลย